สวัสดีครับวันนี้ธราครับพาคุณผู้ชมครับไปชมที่ดินแปลงแบ่งปันอีกหนึ่งแปลงครับ พื้นที่ตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ธราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงชนบทเส้นท้ายเครือสาพัฒน์ครับมุ่งหน้าไปแก่งหินเพลิง ที่ของเราจะเลี้ยวจากถนนหลักเส้นนี้เข้าไปประมาณ500 เมตรเท่านั้นนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าฝั่งขวามือวัดชะอมครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้าร้านขายครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปจาก ถนนหลักเข้าไปประมาณ500 เมตร ทางเส้นนี้ครับก็สามารถลัดออกไปอำเภอนาดี ได้ครับตรงนี้ เข้ามานะครับสังเกต สถานีอนามัยหรือว่าศูนย์ส่งเสริมสุขภาพรพสตสะพานหินครับ ฝั่งขวามือ เลยไปประมาณ100 เมตรครับเลี้ยวขวา ครับเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปครับ เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณ200 เมตร ที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือครับ นะครับไฟฟ้ามีแล้วนะครับ ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถนนคอนกรีตครับ ถนนคอนกรีต นะถ้าเราวิ่งตรงไปเลยครับก็จะไปออกถนนเส้นหลักเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับมาถึงแล้วครับแปลงแรกครับ
สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พา
คุณผู้ชมครับเข้ามาชมที่ดินแปลงแบ่งปันครับพื้นที่ตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ที่แปลงนี้เราจัดไว้ให้กับคุณผู้ชมคุณลูกค้าครับที่สนใจที่ดินแปลงเล็กเนื้อที่เริ่มต้นที่150ตารางวาครับ ราคา 160,000 บาท150ตารางวา 160,000 บาทครับ ไฟฟ้ามีอยู่หน้าแปลงแล้วนะครับน้ำประปามีครับแปลงนี้ คุณผู้ชมที่สนใจก็แวะมาชมได้เลยครับมาเลือกแปลงที่ใช่แปลงที่ชอบก่อนได้เลยครับบางแปลงครับมีต้นไม้ นะมีต้นมะม่วงต้นกระท้อน ต้นยางเหียงยางนานะฮะแต่ก็หน้าแปลงทุกแปลงครับ หน้าแปลงทุกแปลงจะมีต้นประดู่ แล้วก็พยุงครับให้กับคุณผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นครับ พื้นที่ตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี มีต้นไม้ ไว้ให้กับคุณผู้ชมได้ฟอกปอดเต็มๆเลยนะฮะตรงนี้ นะครับต้นกระท้อนครับ กระท้อน นะครับคุณผู้ชมที่ เดินทางมาชมครับสามารถมาเลือกจับจองได้เลยครับ ที่แปลงนี้ครับจะอยู่เส้น บ้านบุกกล้วยครับซอยรพสตครับ ตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ทุกแปลงครับติดถนนคอนกรีตเส้นนี้ครับ นะแปลง150ตารางวา 160,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้พื้นที่กว้างๆครับไว้ทำบ้านสวนไว้พักผ่อน นะบริเวณด้านหน้าแปลง ครับมีต้นไม้ต้นประดู่ครับ ภายในแปลงครับมีต้นกระท้อนต้นมะม่วง สามารถที่จะมา เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นโซน150ตารางวาครับมี4แปลง นะไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะทำบ้านครับก็สามารถที่จะขอไฟฟ้า มาลงตรงหน้าแปลงได้เลยไฟฟ้าของเราเป็นไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยนะครับ เพียงแค่ลูกค้าครับไปขอ ติดตั้งมิเตอร์ครับก็สามารถที่มาปลูกสร้างได้เลยครับฝั่งตรงข้ามตรงนี้ น้ำประปามีครับน้ำประปา ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม นะครับแปลงแรกครับ150ตารางวา เข้ามาจากถนนหลักประมาณ200เมตรครับ นะครับตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านครับ บ้านสวน นะครับแปลงแรกครับจาก เสานี้ครับตัดขึ้นไป จนถึงป่ามันครับตรงนั้น ด้านหลังฝั่งนู้นก็จะมีทางสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นทางสาธารณประโยชน์แบบดินเดิม นะฮะ160,000 บาทครับมี2ออปชันให้กับคุณลูกค้าได้เลือกครับ คุณลูกค้าจะเลือกเป็นแบบเงินผ่อนก็ได้ครับ ดาว 20,000นะผ่อน3ปี จนถึง10ปีครับให้คุณลูกค้าได้ เลือกได้เลยครับสำหรับ คุณลูกค้าที่ต้องการผ่อนที่นะไว้ สำหรับปลูกบ้านสวน นะแปลงนี้ก็ ลองแวะมาชมได้เลยครับหรือจะซื้อเงินสดเลยก็ได้ครับ ถ้าเป็นออปชั่นเงินผ่อนครับคุณลูกค้า ดาว 20,000 ครับดาว 20,000 ก็เหลือ 140,000 140,000 ก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 3,000 ครับ10 ปี วันนี้ครับธาราพาคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินแปลงแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 วันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชม ทุกการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทุกคอมเมนต์ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับมีความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยทุกท่านครับธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ